ทุยไอ้สันดาน มันคงคิดว่าคนอย่างไอ้ไกรสอนเนี่ยกลัว
เฮ้ย เมื่อไรจะออกไปยิงสักทีแล้วเว้ย ออกไปสักทีเซ่ เพราะให้มันหาแม่อยู่ได้ จะแดกเหล้าสักหน่อยพูดรกหู
มึงเป็นใครวะคีอา
วิเวกคือนามกร ตะวันรอนคือนามสกุล
เองจะเป็นคนดีคนบ้าข้าไม่รู้แต่ยามเนี่ยสถานการณ์คับขัน ข้าอยากจะขอร้องอะไรเองสักอย่าง
อย่าอย่า อย่ามาเกลี้ยกล่อมข้า ให้ไปช่วยยิงได้พวกเสโจรเหล่านั้น ขบวนการตายโหงแบบนี้ข้าไม่รุมด้วย
ฟังข้าก่อน ข้าไม่ต้องการให้เองช่วยข้ายิงกับไอ้พวกนั้นหรอกแต่ข้าห่วงน้องสาว อยากจะฝากฝังน้องสาวคนเดียวของข้า ให้เองช่วยพาหนีไปจากมือโจรด้วย
แต่อย่างนั้นเป็นไรมี โบราณว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า แต่ต้องมีข้อเสนอกันหน่อยนะ
เองพูดเข้าใจเร็วหน่อย
หมายความว่าต้องจ้าง
ใช่งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข โอเค
เองจะเท่าไหร่
<laughs> ทุกบาททุกสตางค์ที่เอ็งมีอยู่ในกระเป๋า
เอาปะ ทั้งนี้ทั้งตัวข้ามีอยู่หกพัน
Thank you หลาย กูเป็นคนซื่อสัตย์ เงินดีงานเดิน
เองจำไว้นะไอ้คุณวิเวก ถึงข้าจะตายโหงวันนี้ เองกับข้าก็ต้องเจอกันในนรกจนได้ ถ้าเองเล่นไม่ซื่อกับน้องสาวข้าละก็ ข้าจะตามล้างผลาญเองทุกชาติ
มึงอย่าหวง ข้าซื่อสัตย์ต่อเงินค่าจ้างเสมอ
เอ๊ะหยุดรถทำไมในที่เปลี่ยวๆอย่างเงี้ย
รถมันเสียจากคนสวย
เสียก็รีบแก้สิมันใกล้ค่ำแล้ว
แก้นะแก้แน่ เฮ้ยดูเครื่องหน่อยเว้ย เป็นไรวะ หมอน้ำปวดท้อง
ก็เอาส้นตีนให้มันแดกสิ
เฮ้ยตีนใครวะ
ตีนกูนะสิ เราเดี๋ยวนะน้องสาว เดี๋ยวได้ไปแน่
ไปนรกก็สิมึง
ครับ สงสัยแล้ววะฮะ
ผี
อุ้ย เสียงเขาอ่อนหน้าเล่ดิอุ้ย แค่นั้น
ค่ะ
เห็นฝีมือผมไหมครับ
ลวดลายคุณเหลือเกินจริงๆเอ่อคุณเอ่อ
ผมวิเวกตะวันรอนครับ
อืมแหมชื่อเหมือนพระเอกในฝันฝีมือดีอย่างนี้ไปกับฉันได้ดีแน่
ได้ดีนะผมไม่สน แต่ถ้าได้เงินแล้วก็ถึงไหนถึงกัน
เรื่องเงินน่ะขึ้นอยู่กับความเหี้ยมหาญของเธอผัวฉันเงินหนานะ
ผัว ชักจะไม่ชอบใจเรื่องมีผัวนี่แหละ
มีผัวหรือไม่มีไม่เป็นปัญหาสำหรับฉันหรอก รองหัวใจฉันปรารถนาเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้
นี่อย่างนี้ถึงเรียกว่าใจนักเลง ผมก็เหมือนกัน ลงมาหัวใจปรารถนาแล้วก็ ถ้าไม่สมหวัง ก็อยากจะพังโลกทั้งโลกมันระเบิดไปเลย
ถ้าอย่างนั้นคงได้เจอกันสักวัน เธอขับรถเป็นไม่ใช่เหรอ
ถ้าได้เงินแล้วก็ผมทำเป็นเท่านั้นแหละ
อืม
เออคุณจะไปลงที่ไหน
เขาเขียว
เขาเขียว เชิญ